อีกหนึ่งที่ที่อุตรดิตถ์ค่ะกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 ก็ร่วมกับน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่จัดกิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่บ้านผามูบตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากการสร้างฝายในครั้งนี้ก็เพื่อช่วยกักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดในช่วงฤดูแล้งช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืนที่สำคัญยังสามารถช่วยป้องกันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันในช่วงฤดูฝนได้อีกด้วยและยังช่วยสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนดินผืนป่าฟื้นฟูระบบนิเวศให้มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะการสร้างฝายชะลอน้ำในครั้งนี้ก็สร้างความดีใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะแต่ละคนก็บอกว่าขอบคุณพี่ๆทหารเป็นอย่างยิ่งที่ช่วยเหลือเพราะว่าจะทำให้คนในชุมชนนั้นมีน้ำใช้ได้อย่างยั่งยืนค่ะ